หนึ่งเหตุการณ์ล้านมุมมอง เป็นหนัง 2 ชั่วโมงที่โคตรเครียด แม่งตึงตั้งแต่ 10 นาทีจนจบ สไตล์การเล่าเรื่องมันเหมือนเวเพลเลยนะ มันเล่าเหตุการณ์เดียวเนี่ยเป็น 10 มุมมอง จากโปรแกรมซูม ใครอยู่ในหน้าโปรแกรมนี้มีบททุกคน แล้วตัวละครมึงเยอะชิบหาย ใครเป็นใครบ้างก็ไม่รู้ไอสัตว์หนังมันเล่าถึงระเบิดนิวเคลียร์ที่แม่งยิงมาจากไหนก็ไม่รู้ที่กำลังจะตกใส่ชิคาโก สืบหาทั้งเรื่องก็ยังไม่เจอ มันพาเราไปดูการแก้สถานการณ์ของคนที่มีอำนาจ แม่งหัวหมุนทุกหน่วยงานนะกูบอกเลย หน่วยข่าวกรอง blah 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 หน่วยงานระดับชาติทั้งนั้น มันกดดันตรงที่ไม่รู้ใครเป็นคนยิงเนี่ยแหละ ฝั่งรัสเซียก็บอกกูไม่ได้ยิงไอ้สัตว์ ฝั่งจีนก็ไม่ได้ยิง ญี่ปุ่นมั้ง มึงไปยิงใส่ฮิโรชิมาเขานี่ แม่งเถียงกันทั้งเรื่อง แต่ก็เข้าใจทุกมุมมองนะ ฝั่งทหารสหรัฐก็อยากยิงสวน เพราะมีการยิงมาแล้ว แต่ยิงสกัดนิวเคลียร์ไว้ไม่ได้ ถ้าไม่ยิงสวนก็เหมือนมอบ แต่ถ้ายิงสวนก็เหมือนเปิด war สงครามโลก แม่งโคตรหนักใจเลยนะ ภาระที่โคตรหนักใจที่สุดมาตกที่ประธานาธิบดีสหรัฐคนที่มีอำนาจสั่งการสูงสุด เรียกทุกหน่วยพร้อมแล้วรอฟังคำสั่ง แล้วแม่งก็ตัดไป เอ้า ไอ้เชี่ยนี่ สรุปคือยังไงวะ ใครเป็นคนยิง แล้วสรุปมึงสั่งการว่ายังไงทำไมตัดไปดื้อๆเงี้ย ไอสัตว์เอ้ย กูแค้นนะเนี่ย คาใจชิบหาย ใครรู้ตอนจบเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกูทีวะ แม่งหนังหมาเกิน ตึงมาทั้งเรื่องมึงมาหักกูอย่างงี้ ไอ้เวรเอ้ย เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องไหน กดติดตามไว้แล้วเจอกันน้อนแนะนำหนังขอให้ตัวไปก่อนบุย